ครับ
จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ น้ำนะครับเรื่องของการ
ครับ
ความสำคัญของน้ำกับการพัฒนาประเทศ หลักสำคัญอยู่ที่ว่าต้องมีน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูก
ครับ
เพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า คนอยู่ได้ มีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้นะครับ แล้วในฐานะที่เราเป็นกองทัพอากาศเนี่ยเราได้ถวายงาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เริ่มต้นของการบินฝนหลวง ผมเองก็เป็นนักบินฝนหลวงรุ่นแรกเหมือนกัน
โอ้ ครับผม
นะครับ เราเห็นพระองค์ท่าน ดัดแปลงสภาพอากาศเพื่อให้ฝนฟ้าตกลงมา ยามฤดูแล้งที่เกษตรกรจะต้องใช้น้ำเนี่ยจะทำยังไงนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็ด้วยความที่ที่ เป็นกองทัพเนี่ยนะครับ เราก็พยายามเรียงร้อย ให้เป็นในรูปแบบของ สิ่งที่พวกเราทำถวายพระองค์ท่านกันนะครับเช่นเมื่อเราทำฝนฝนตกลงมานะครับ
ครับ
ส่วนหนึ่งเราก็ไปทำฝาย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับ ผืนป่าต้นน้ำ
ครับ
นะฮะ เราก็หวังไว้ว่าเมื่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย อีก สิบปี ยี่สิบปีเนี่ย ฝนฟ้าก็จะกลับมาถูกตกอย่างถูกต้องตามฤดูกาล กองทัพอากาศก็ยังมีน้ำมันไบโอดีเซล
ครับ
ซึ่งเป็นแนวทางพระราชดำริเหมือนกันนะครับเป็นแนวทางการพึ่งพาตนเองนะครับไม่ต้องง้อเลยเวลาโลกน้ำมันแพงอ่ะเรามีผลผลิตทางการเกษตรตั้งเยอะแยะนะครับ
ครับใช่ครับ อืมครับ
น้ำมันไบโอดีเซลที่ที่กองทัพอากาศทำเนี่ยก็ทำมาจากน้ำมันพืชใช้แล้ว
ครับ
มีกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพน่าสนใจมากนะครับตอนนี้
ครับ
ต้องรีบจองแล้วนะครับ เกือบเต็มหมดแล้ว
อ้าว เหรอครับต้อง
ครับ
ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมครับ?
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
โอ้โฮ
ทุกอย่างฟรีหมดครับงานนี้กองทัพอากาศ
งานนี้กองทัพอากาศจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ
เรียนย้ำอีกครั้งว่างานนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ท่านอาจจะต้องการความรู้หนึ่งศาสตร์เนี่ยท่านอาจจะต้องเดินทางไปไกล อาจจะทั่วประเทศไทยเลยนะครับแต่ท่านมาเที่ยวงานกองทัพอากาศกับศาสตร์พระราชา
ครับ
งานเดียวท่านได้ความรู้เกือบครบทุกแขนงนะครับ เป็นความรู้ที่มีประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะฮะ ความรู้ในการประกอบอาชีพทางเศรษฐศาสตร์นะครับ มีหลายอย่างนะครับ ความรู้ในการ จิปาถะดีกว่านะครับ แม้กระทั่งปลูกผักไว้กินเองทำยังไงนะครับ
ครับ
ใกล้ถึงวันที่จะต้องให้ดอกดาวเรืองบานแล้วจะปลูกยังไงให้ถูกต้องเนี่ยเรามีหมดเลยเรารวมไว้หมดเลย
อ๋อมีมีสอนปลูกดาวเรืองเลยใช่ไหมฮะ
มีด้วยครับมีด้วยครับ
โอ้โหนี่แหละครับ
มีด้วยครับ โดยปรมาจารย์ใหญ่เลยดีกว่านะครับ
ฮะ
มาในงานแล้วท่านได้คุ้มค่าจริงๆนะครับ ข้อสำคัญคือทุกอย่างในงานนะครับ การมาเดินชมนิทรรศการการงานเกษตรคนเมืองงานฝึกอบรมวิชาชีพต่างๆเนี่ยฟรีหมดนะครับฟรีหมดนะครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ